45 ในเรื่องของการระดมความคิดเห็นกลุ่มเป้าหมายนะคะเพื่อต้องการ ทราบว่าเขาต้องการให้มีรายการอย่างไรบ้างรูปแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะจัด2ครั้งเป็นกลุ่มของรายการเด็กกับกลุ่มของรายการครอบครัว เราตั้งเอาไว้ว่าความสำเร็จของเราในระดับแรกคือ กลุ่มเป้าหมายรายการคือ รายการเด็กเนี่ยเราจะ ว่าจะ ขอความเห็นทั้งของผู้ปกครองและตัวเด็กเองด้วยว่าเขาต้องการรายการยังไงบ้าง ทางศึกษานิเทศด้วยว่ามันน่าจะมีรายการยังไงเนื้อหาอย่างไรนะคะ เราหวังว่าความสำเร็จของเราเป้าหมายแรกก็คือ กลุ่มเหล่านี้ค่ะเขาให้ความร่วมมือ เขาเห็นความสำคัญให้ความร่วมมือแล้วเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราด้วยในการทำโฟกัสกลุ่มนะคะ พอระดับที่2เราก็หวังว่าเราจะได้ข้อมูลรูปแบบรายการเนื้อหาวิธีการครบถ้วนตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ระดับ3ที่คิดว่าเรา จะทำให้ได้ก็คือข้อมูลนั้นต้อง มีการมาจัดเวทีกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อผ่านความเห็นชอบของนักวิชาการและผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับประเทศก่อนที่จะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์ เพื่อพัฒนารายการ ให้เป็นรายการต้นแบบ ส่วนเรื่องของฐานข้อมูลอันที่2คือฐานข้อมูลจากการสำรวจผลการรับฟังนะคะ เราก็หวังว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลอันนี้มันจะมีคุณภาพมันต้องมาจากกระบวนการที่ถูกต้องของการทำการสำรวจนะคะฉะนั้นเราก็บอกว่าเอ๊ะครั้งแรกเราว่าการแบบสอบถามมันก็ต้องดีอะนะ มันต้องเที่ยงตรงมันต้องน่าเชื่อถือดังนั้นแบบสอบถามเนี่ยจะต้องผ่านความเห็นชอบจากนักวิชาการ แต่ยังไม่ระบุค่ะว่า <laughs> วิชาการระดับไหนนะคะส่วนระดับที่2คือข้อมูลจากการสำรวจเนี่ยมันจะต้องได้จาก คนที่กรอกแบบสอบถามเนี่ยกระจายครอบคลุมทั้งพื้นที่สามารถเป็นตัวแทนของประชากรเป้าหมายได้ ในจังหวัดนั้นๆเพราะเราจะทำ2กลุ่มแล้วก็2จังหวัดนะคะ2รายการ ส่วนระดับ3ที่เราคิดว่าสูงสุดที่วาดฝันก็คือข้อมูลที่ได้รับฟังเนี่ย ผลการรับฟังมีความน่าเชื่อถือเป็นไปตามกระบวนการวิจัย สำรวจวิจัยสามารถเป็นข้อมูลที่เอาไปใช้ในการพัฒนารายการได้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการพัฒนารายการได้ ส่วน ตัวชี้วัดที่3ก็คือเกิดบทเรียนรู้การทำงาน3รายการเราทำสำรวจเราทำ วิเคราะห์ความต้องการ2รายการแต่เราถอดบทเรียนรู้จะถอด3รายการเพราะเนื่องจากว่าณตอนนี้รายการที่เป็นรายการของสวทชลบุรีเป็นรายการเยาวชนได้ทำสำเร็จแล้วในปีที่แล้วอะค่ะแล้วกำลังต่อเนื่องมาถึงปีนี้ด้วยเราก็อยากจะถอดบทเรียนรู้เหล่านี้เอามาให้คนอื่นเอาไปหยิบใช้ได้อะค่ะ เราจะถอดบทเรียนรู้รายการเด็ก จากการไปขับเคลื่อนตัวรายการต้นแบบแล้วอะค่ะรายการเด็กครอบครัวแล้วก็เยาวชนที่ทางสวทชลบุรีทำเยาวชนสวทระยองทำเรื่องรายการเด็ก และสวทตราดทำเรื่องรายการครอบครัวค่ะ มองดูว่าระดับแรกที่เราคิดว่าน่าจะทำให้มันเกิดเป็นบทเรียนรู้ที่มีคุณภาพก็คือ ครั้งแรกที่เชิญ คนทำงาน มาคุยเรื่องกระบวนการเนี่ยค่ะถอดบทเรียนรู้ ก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับคนที่เข้ามาร่วมกระบวนการถอดบทเรียนรู้ได้เข้าใจให้ความรู้บูรในการถอดบทเรียนรู้ด้วยดีนะคะ และอันที่สองก็คือเราคิดว่าเราน่าจะได้ความรู้จากการถอดบทเรียนรู้นั้นมาร่างทำเป็นสรุปบทเรียนรู้ได้ใน3รูปแบบนั้นนะคะ และสุดท้ายคือเราสามารถนำสรุปนั้นมาทำเป็นรูปเล่มแล้วก็นำเสนอผู้บริหารได้ รวมทั้งสามารถที่จะไปเผยแพร่แล้วก็พัฒนาต่อได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ